เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนเกาหลีกินข้าวเยอะมาก บางคนกินข้าว หนึ่งถึงสอง ชามใหญ่ๆ เคยสังเกตไหมว่าชามข้าวในเกาหลีหรือถ้วยอาหารจะใหญ่มากๆ และไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นนะคะที่กินเยอะ ผู้หญิงเกาหลีตัวเล็กๆก็กินเยอะมากจนน่าตกใจเช่นกันค่ะ จากข้อมูลของการสันนิษฐานของสาเหตุเป็นไปได้ว่าคนเกาหลีสมัยก่อนกินข้าวเยอะๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนชนชั้นแรงงานหรือชั้นเกษตรกรต้องใช้แรงงานในการทำงานหนักๆ เพราะฉะนั้นการทานข้าวเยอะๆจะทำให้มีกำลังมากขึ้น และอีกอย่างในสมัยก่อนเนี่ยเนื้อสัตว์ในเกาหลีค่อนข้างหายากเพราะสภาพภูมิอากาศและยังมีหลักฐานพบว่าที่ทานเยอะๆเป็นการอวดอ้างหรือเรียกว่าแสดงถึงอำนาจโดยการทานอาหารเยอะๆอารมณ์ประมาณว่ากินเยอะๆเพราะบ้านมีฐานะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยแม่ทัพที่เก่งๆจะต้องทานอาหารได้จำนวนมากจะต้องดื่มแอลกอฮอล์ให้เก่งๆด้วยเพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่งของแม่ทัพคนนั้นด้วยมันก็เลยเป็นความเชื่อตั้งแต่นั้นมาและถูกปลูกฝังเรื่อยมาจนเกาหลีเกิดสภาวะขาดแคลนอาหารจนต่อมาสมัยใหม่ขึ้นรัฐบาลก็เลยรณรงค์ให้ประชาชนทานข้าวให้น้อยลงให้มีความรู้ว่าควรลดคาร์โบไฮเดรตและมีการแนะนำให้ร้านอาหารเปลี่ยนถ้วยข้าวให้มีขนาดเล็กลงค่ะเพื่อควบคุมปริมาณข้าวต้องเรียกว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ปลูกฝังและส่งต่อความเชื่อนั้นมาจากรุ่นสู่รุ่นมาเรื่อยๆค่ะมีแฟนโอป้าแล้วทานข้าวเยอะและดื่มเหล้าเก่งทีนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ